สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD หยุดคลั่งชาติ และหัดดูกัมพูชาเป็นตัวอย่างที่ดีสสราน่าจะเป็นศาสตราจารย์พวงทอง ชี้กัมพูชาเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะที่ชาวโลกมองไทยเป็นเด็กเจ้าปัญหา ไปต่อไม่เป็นเลยครับ จ่าคิดว่าจ่าคงเป็นคนที่ตอบ ได้ดีที่สุดในเคสนี้กับท่าน อาจารย์พวงทองได้กล่าวไว้ เพราะว่าถ้าจ่าจะคลั่งชาติจ่าน่าจะคลั่งชาติอเมริกามากกว่า แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณที่แบบมันเห็นว่า ไอ้ที่อาจารย์พวงทองอยากให้เรา ดูเขาเป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศอะแต่ถ้าให้เขาแบบสร้างภาพตัวเองเป็นฮีโร่แล้วกล่าวหาผู้อื่นเป็นผู้รุกรานอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ขอเขาก็ไม่ขอดูเขาเป็นเอาตัวอย่างอะครับอาจารย์เพราะว่ามันไม่ใช่อ่ะ ถูกก็ถูกผิดก็ผิดคุณอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็มองทำตัวเองเป็นดูดีแล้วรัฐบาลไทยเราตามไม่ทันน่ะเขาเดินไป10ก้าวเรายังอยู่ก้าวที่1ก้าวที่2อยู่เลย ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราจะว่าอะไรเราก็ควรที่จะกล่าวหาหรือว่ารัฐบาลเราว่าทำไม มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องชาวไทยทุกคนที่จะต้องมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยรัฐบาลทำไมคุณปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่คลั่งชาตินะฮะมันอยู่ในตรงที่จิตใต้สำนึกที่ทุกคนเป็นห่วงอะ เป็นห่วง แล้ว ก็อาจจะกลัวว่ามันซ้ำรอยอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จ่าถือว่ามันไม่ใช่คลั่งชาติอาจารย์ ผมก็ไม่รู้นะผมอาจจะต้องมีความรู้สูงๆเหมือน อาจารย์หรือเปล่าถึงจะทำให้มองเห็นและเข้าใจเหมือนที่อาจารย์มองเห็น ผมเคารพนะครับว่าอาจารย์อาจจะมีวิเคราะห์ หรือว่าอาจจะเป็นนักวิชาการต่างๆที่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันแล้วก็อาจจะเห็นอะไรที่จ่าไม่เห็นอาจจะเข้าใจในสิ่งที่จ่าอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเรามองกันเอาปัจจุบันเนี่ยเอาจ่าไม่ขอย้อนไปในอดีตเพราะว่าจ่าก็คงไม่มีความรู้ในอดีตเท่ากับอาจารย์แต่ถ้ามองให้เห็นกับคนที่มองเข้าไปแบบผิวเผินนะครับ มี MOU มีข้อตกลงกัน1 2 3 4แต่เขมรไม่ทำ1 2 3 4แล้วมันถือว่าผิดนะฮะอย่างเช่นเลยคูเลตเนี่ยหรือว่า trench เนี่ย มันเป็นการขุดของทหารนะครับแล้วเรารู้อยู่แล้วจุดประสงค์เขาหรือว่าจุดประสงค์ที่การเขาขุดเพื่อทำอะไรก็คือคิดไม่ดี เพียงคุณทำผิดเท่านี้มันก็ถือว่าผิดแล้ว หรือแม้กระทั่งแลนด์ไมน์ที่เอากับระเบิดไปทิ้งไว้หรือว่าไปวางไปขุดทิ้งไว้มันก็ผิดกฎแล้ว นอกจากนะถ้าอาจารย์นี่ผมพยายามคิดเป็นกลางมากที่สุดนอกจากข่าวกองทัพไทยเรื่องขุดแล้วก็วางกับดักเนี่ยถือว่าเขากุหรือสร้างเรื่องมา เพื่อให้เรา ปั่นกระแส อันเนี้ยผมไม่เห็นด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ จ่าเชื่อว่ามันเป็นของจริงในการขุดนะครับเพราะไม่งั้นเขมรก็ไม่ไปกลบแล้วก็ไอ้วางกับดักเนี่ยกับดักหรือว่าแลนด์ไมน์เนี่ยมันอันตรายมากๆนะครับนี่คือเราพูดในบริบทของทหารกับสิ่งพฤติกรรมที่เขามีเนี่ย ของเราถ้าเป็นของอเมริกาเราก็ไม่ยอมเลยนะถ้าเม็กซิโกมาทำอย่างนั้นเราก็จัดเม็กซิโกชุดใหญ่ไปเลยแล้วไม่นั่งรอนิ่งไม่มาวัฒกรรมหรือปากอะไรเงี้ยเพราะว่านี่คือเขาข้ามเส้นมาแล้วแต่เมืองไทยมันข้ามเส้น1 2 3แล้วรัฐบาลเราก็ ข้ามเส้นที่1ไม่ว่าข้ามเส้นมาที่2โอ้เข้ามาเลยเส้นที่3ตามสบายข้ามเส้นที่4 ปูโต๊ะเอากาแฟไปให้เอาชาไปดื่มมันไม่ใช่ไงครับ1 2 3เรามีกฎกฎก็ต้องทำตามและเมื่อไม่ทำตามกฎแต่เราประนีประนอมแล้วก็ปล่อยขึ้นมาทำให้ประชาชนตั้งคำถาม แต่ผมก็ไม่น่าจะอาจารย์ก็ไม่น่าจะตีว่ามันเป็นความคลั่งชาตินะจ่าคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะทุกคนก็รักใครของใครรักของมัน จะรักมากรักน้อยมันก็แล้วแต่บุคคลนั้นไปผมว่ามันไม่ใช่คลั่งชาตินะครับอาจารย์ เฮ้ยผมก็ อาจจะ ไม่เข้าใจก็ได้หรืออาจจะมองไม่เห็นเหมือนที่อาจารย์มองเห็นยังไงผมก็คิดว่า โอเคผมไม่พูดอะไรแล้วกัน ก็แต่ผมถ้าผมฟันธงไว้ผมก็ไม่ขอเอาเขมร เป็นตัวอย่างอันนี้พูดถึงในบริบท ของคนที่มาอยู่อเมริกานานมากกว่าอยู่ในเมืองไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องเหมาผมรวมหรอกว่าผมคลั่งชาติผมไม่ได้คลั่งชาติผมแค่ อยู่นิ่งไม่ได้กับการที่มีบางคนบางประเทศเล่นละคร นะครับและกล่าวหามันมีความรู้สึกเหมือนอยู่อนุบาลน่ะแล้วมีเด็กชาย A กับเด็กชาย B เด็กชาย A เป็นเด็กชายดีทำงานทุกอย่างทำตามทุกอย่างไปโรงเรียนตาม ทำตามกฎเด็กชาย B โอ้โหแบบใส่ร้ายป้ายสีว่าให้เด็กชาย A เนี่ยกลั่นแกล้งเขาจนคุณครูต้องมาลงโทษเด็กชาย A และตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย ภาพมันเป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยที่เห็น นอกจากจะอาจจะมองไม่เห็นไม่เหมือนอาจารย์เพราะอาจารย์แกอาจจะอยู่แบบในระดับนี้แล้วจ่าก็แบบระดับบ้านๆที่เข้าใจแบบบ้านๆอันนี้ก็ ปวดหัวเหมือนกันนะครับเนี่ยปวดหัว จ่าภาวนาว่าจ่าคิดผิด และภาวนาว่าอาจารย์คิดถูก และหวังว่าวันหนึ่งจ่าก็อาจจะคิดถูกเหมือนอาจารย์และจะได้เก่ง เหมือนอาจารย์ ไปแล้วครับ